ข้อความใน มัชฌิมนิกาย มัชฌิมปัณณาสพหุเวทนิยสูตร ในหน้า215ข้อ97ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน อารามของท่านอนาถปิณฑิกะเศรษฐีเขตพระนครสาวัตถี ครั้งนั้นนายช่างไม้ชื่อว่าปัญจกังคะ เข้าไปหาท่านพระอุทายี นมัสการแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ไปถึงก็ไปนอบน้อมนะไปถึงนอบน้อมก็นอบน้อมพระสงฆ์ ก็นั่งลง แต่ว่าอุบาสกที่ดีเนี่ยนะอันหนึ่งเลยก็คือแวะเวียนไปสนทนาธรรมกับพระภิกษุเนี่ยนะเพราะว่าการแวะเวียนเข้าไปสนทนาธรรมกับพระภิกษุเนี่ยนะอย่างน้อยที่สุดก็อาจจะได้ความรู้ความคิดใหม่ๆขึ้นมา นายช่างไม้ชื่อว่าปัญจกังคะนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง แล้วก็ได้กล่าวกับท่านพระอุทายีว่า ท่านอุทายี พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเวทนาเอาไว้เท่าไหร่ ท่านพระอุทายีก็ตอบว่าดูก่อนคฤหบดี พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเวทนาเอาไว้สามประการ คือสุขเวทนาเนี่ยหนึ่ง ทุกขเวทนาเนี่ยหนึ่ง อทุกขมสุขเวทนาเนี่ยหนึ่ง ดูก่อนคฤหบดีพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเวทนาไว้สามประการนี่แหละ นะก็คือเสวยอารมณ์เรียกว่าตามแต่คุณภาพของอารมณ์นะเวทนาสามเนี่ยสุขคุณภาพของอารมณ์ที่ดี นำมาซึ่งความสุข ความด้อยคุณภาพของอารมณ์อารมณ์คือสีเสียงกลิ่นรสเป็นต้นไม่มีคุณภาพเลย เรียกว่าไร้ราคาสิ้นดีเลวร้ายเหลือทนเนี่ยนะพวกนี้แหละเป็นที่ตั้งแห่งทุกขเวทนา ส่วนอทุกขมสุขเวทนานั้นก็คืออารมณ์ปานกลางมัชฌตะทั่วไป ไม่ถึงกับดีไม่ถึงกับเสียปานกลางทั่วๆไป ดูก่อนคฤหบดีพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเวทนาเอาไว้สามประการนี่แหละ ทวนก็คือสุขเวทนาความเสวยอารมณ์ที่เป็นสุข ทุกขเวทนาความเสวยอารมณ์ที่เป็นทุกข์ อทุกขมสุขเวทนาก็คือความเสวยอารมณ์ที่เป็น มัชฌตะก็คือปานกลาง ทีนี้นายช่างไม้ชื่อว่าปัญจกังคะก็กล่าวว่าข้าแต่ท่านพระอุทายี พระผู้มีพระภาคเจ้าไม่ได้ตรัสเวทนาเอาไว้สามประการ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเวทนาเอาไว้สองประการ คือสุขเวทนาเนี่ยหนึ่ง ทุกขเวทนาเนี่ยหนึ่ง ถามว่าทำไมจึงย่อลงมาเหลือแค่สอง ก็เพราะอทุกขมสุขเวทนาพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ในสุขอันสงบ ตรัสเอาไว้ในสุขอันประณีตคือรวมอุเบกขาอยู่ไว้ในสุขอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเหลือแค่สองก็พอ พูดแบบคนที่พูดแย้งเลยนะพูดเพื่อจะแย้งนะว่าพระพุทธเจ้าตรัสไว้สองต่างหากสุขทุกข์ เพราะอุเบกขานับเนื่องในสุข ท่านพระอุทายีก็ไม่ยอม ที่จริงทั้งคู่เนี่ยพูดถูกทั้งคู่ แต่ไอ้ความที่ไม่รู้จักยอมกันหรือว่าไม่ยอมรับปริยายต่างๆก็เลยเป็นที่มาแห่งความ ขัดแย้งเนี่ยนะเพราะฉะนั้นท่านพระอุทายีก็กล่าวเป็นครั้งที่สองว่าดูก่อนคฤหบดีพระผู้มีพระภาคเจ้าไม่ได้ตรัสเวทนาไว้สองประการ ไปปฏิเสธของเขาอีกนะ คือไอ้แต่ละคนที่ถือเนี่ยนะอย่าง พระอุทายีท่านบอกว่าสามมันก็ถูก นายช่างไม้ชื่อว่าปัญจังคะพูดว่าสองก็ถูก ทั้งคู่เอาพุทธพจน์มากล่าวทั้งคู่แต่ที่เสียหายไม่ค่อยดีก็คือเอกคนหนึ่งไปบอกอีกคนหนึ่งว่าผิด บอกไม่ใช่เนี่ยนะไม่ใช่เหมือนกันเถอะ พระพุทธเจ้าไม่ได้ตรัสไว้สองประการพระพุทธเจ้าตรัสไว้สามประการคือสุขเวทนาหนึ่งทุกขเวทนาหนึ่งอทุกขมสุขเวทนาหนึ่งดูก่อนคฤหบดีพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเวทนาไว้สามประการนี่แหละ นายช่างไม้ชื่อว่าปัญจกังคะก็ได้กล่าวยืนยันเป็นครั้งที่สองว่า ข้าแต่ท่านพระอุทายี พระผู้มีพระภาคเจ้าไม่ได้ตรัสเวทนาไว้สามประการพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเวทนาไว้สองประการคือสุขเวทนาเนี่ยหนึ่งทุกขเวทนาเนี่ยหนึ่ง เพราะอทุกขมสุขเวทนาพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเอาไว้ในสุขอันสงบสุขอันประณีตแล้วรวมอยู่ในสุขอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเหลือแค่สองก็พอว่างั้น พระอุทายีก็บอกเป็นครั้งที่สามบอกพระพุทธเจ้าตรัสไว้สามประการ นายช่างไม้ปัญจังคะก็ยืนยันเป็นครั้งที่สามว่าพระพุทธเจ้าตรัสไว้สองประการ ท่านพระอุทายีก็ไม่สามารถจะให้นายช่างไม้ชื่อว่าปัญจกังคะ ยินยอมได้นายช่างไม้ชื่อว่าปัญจกังคะก็ไม่สามารถให้ท่านพระอุทายียินยอม ก็เรียกว่าไม่ยอมถอยกันคนละก้าวกันเถอะทุกคนยืนยันอยู่กับที่เหมือนกันนะยืนยันนั่งยันนอนยันยันอยู่นั่นแหละยันทั้งสามครั้งเนี่ยนะ ทีนี้ท่านพระอานนท์ผู้เป็น ขุนคลัง เนี่ยนะท่านพระอานนท์ผู้เป็นขุนคลังเรียกว่าผู้รักษาเรือนคลังคือพระธรรมรัตนะ ได้ฟังแล้วท่านก็ไม่สบายใจ คือมานั่งถกเรื่องทรัพย์ของพระพุทธเจ้าว่างั้นเถอะว่าพระพุทธเจ้าแสดงไว้เท่าไหร่กันแน่ ท่านพระอานนท์ได้สดับถ้อยคำเจรจาของท่านพระอุทายีกับนายช่างไม้ชื่อว่าปัญจกังคะจึงเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง เสร็จแล้วก็ได้กราบทูลถ้อยคำเจรจาของท่านพระอุทายีกับนายช่างไม้ชื่อว่าปัญจกังคะทั้งหมดแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า เมื่อท่านพระอานนท์กราบทูลอย่างนี้แล้วพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสว่าดูก่อนอานนท์ นายช่างไม้ชื่อว่าปัญจกังคะไม่ยอมตามบรรยายอันมีอยู่ของท่านพระอุทายี ซึ่งท่านพระอุทายีก็พูดถูกแต่นายช่างไม้ไม่รู้จักยอม และพระอุทายีก็ไม่รู้จักยอมธรรมปริยายอันมีอยู่ของนายช่างไม้ชื่อว่าปัญจกังคะ มันพูดถูกทั้งคู่แต่ทำไมมันต้องถกกันว่างั้นเถอะนะ คือน่าจะยอมกันเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นแหละจะพูดสามก็ได้พูดสองก็ได้ ดูก่อนอานนท์ แม้เวทนาสองเราก็กล่าวแล้วโดยปริยายหมายความว่าพระพุทธเจ้าแสดงเวทนาแบบปริยายสองก็มีแสดงเวทนาโดยปริยายสามก็มี สี่ไม่มีนะนั่นเขาพิมพ์เกินมานะพระพุทธเจ้าแสดงเวทนาโดยปริยายสองก็มีแสดงโดยปริยายสามก็มีแสดงโดยปริยายห้าก็มีแสดงโดยปริยายหกก็มีแสดงโดยปริยาย18ก็มีแสดงเวทนา36ก็มีเวทนา108ก็มี นะ2 3 5 6 18 36แล้วก็108แสดงไว้โดยนัยยะต่างๆเยอะแยะเลย อานนท์ ธรรมะอันเราแสดงแล้วโดยปริยายอย่างนี้แหละ โดยปริยายก็คือโดยเหตุอาศัยเหตุต่างๆมาแสดงเนี่ยนะ ผู้ใดไม่รู้ตามด้วยดีไม่สำคัญตามด้วยดีไม่ยินดีตามด้วยดีซึ่งคำที่กล่าวดีแล้วพูดดีแล้วของกันและกัน ในธรรมที่เราแสดงแล้วโดยปริยายอย่างนี้แล้ว ผู้นั้นจะได้ผลอันนี้คือความบาดหมางการทะเลาะวิวาทการทิ่มแทงกันและกันด้วยหอกคือปาก คือต้องรู้จักยอมรับความถูกต้องในปริยายต่างๆ เพราะเกี่ยวกับเรื่องเวทนาเนี่ยมันอยู่ที่วิธีการแสดง จะแสดงโดยหมวด2ก็ได้แสดงโดยหมวด3ก็ได้แสดงโดยหมวด5ก็ได้แสดงแบบหมวด6หมวด18หมวด36หมวด108ก็ได้มันอยู่ที่วิธีการแสดงเพราะฉะนั้นเมื่ออยู่ที่วิธีการแสดงโดยมาเรียกว่ามาแปรรูปโดยแง่มุมต่างๆทำไมจะต้องมายืนยันว่าเท่านี้อย่างนี้เท่านั้นไม่เป็นอย่างอื่นเนี่ยนะการยืนยันว่ามี2ก็ถูกยืนยันว่ามี3ก็ถูกแต่การไปปฏิเสธว่าสมมติถ้ายืนอยู่แค่2ปฏิเสธ3 5 6 18 36 108อันนี้ก็ผิด ถ้ากล่าวยอมรับ108แล้วปฏิเสธ2 3 5 6 18เป็นต้นอันนี้ก็ผิด เพราะฉะนั้นต้อง ต้องยอมรับโดยปริยายต่างๆโดยเหตุต่างๆมันเมื่อไม่ยอมรับอ่ะมันก็ทะเลาะกันเพราะทุกคนก็อยากจะเป็น คนถูกใช่ไหม ไอ้ความที่ตัวเองอยากจะเป็นคนถูกมากคนอื่นก็ต้องผิดสิฉันจึงจะถูก จริงๆมันถูกทั้งคู่ไม่ยอมรับความถูกต้องทั้งคู่ เพราะว่าตรงนี้มัน2หรือ3โดยวิธีการแสดง5 6 18 36 108ก็อยู่ที่วิธีการแสดงอยู่ที่วิธีการจัดแบ่งนะก็เรียกว่าอยู่ที่วิธีการแบ่งไม่ได้อยู่ที่ตัวเวทนามันอยู่ที่วิธีการแบ่งต่างหากเล่าแบ่งโดยปริยาย2แบ่งโดยปริยาย3แบ่งโดยปริยาย5แบ่งโดยปริยาย6 18 36แล้วก็108ดูก่อนอานนท์ ธรรมะอันเราแสดงแล้วโดยปริยายอย่างนี้ผู้ใดรู้ตามด้วยดีสำคัญตามด้วยดียินดีตามด้วยดีซึ่งคำที่กล่าวดี พูดดีของกันและกัน ในธรรมที่เราแสดงโดยปริยายอย่างนี้แล้ว ผู้นั้นจะได้ผลอันนี้คือจักพร้อมเพรียงบันเทิงไม่วิวาทกันเป็นเหมือนน้ำกับน้ำนมระคนกันแลดูกันด้วยสายตาเป็นที่รักอยู่ เข้ากันได้อย่างสนิทเลยถ้ายอมรับความหลากหลายว่างั้นเถอะคือคนที่ เรียนธรรมะกล่าวธรรมะเนี่ยต้องยอมรับความหลากหลาย ยอมรับความหลากหลายว่าเราสามารถพูดแบบเป็นสองก็ได้แบ่งเป็นสามก็ได้แบ่งเป็น เหมือนสภาวะธรรมทั้งหลายเนี่ยนะจะแบ่งเป็นหนึ่งก็ได้ว่าคือสังคตธรรม นะ หรือคือสภาวะธรรมทั้งมวลนี่จะแบ่งเป็นหนึ่งก็ได้ว่าควรรู้ยิ่ง แบ่งเป็นสองก็ได้คือสังคตะอสังคตะ เนี่ยนะหรือแบ่งโดยปริยายอื่นอีกสังคตะแบ่งเป็นนามรูปก็ได้ นะสังคตะธรรมทั้งหลายจะแบ่งโดยนามรูปก็ได้จะแบ่งโดยขันธ์อายตนะธาตุจะแบ่งโดยปริยายใดๆมันก็คือเอาสังขารธรรมมาจำแนกมาจัดแบ่งโดยการแสดงเท่านั้น เมื่อเข้าใจซึ่งกันและกันแบบนี้ว่ามันอยู่ที่วิธีการแสดงอยู่ที่วิธีการนำเสนอเมื่ออยู่ที่วิธีการแสดงอยู่ที่วิธีการนำเสนอใครจะนำเสนอหมวด2ก็ได้ นำเสนอหมวด3หมวด4หมวด3หมวด5หมวด6หมวด18หมวด36หมวด108ก็ไม่ใช่ปัญหาเนี่ยนะก็ยอมรับโดยปริยายที่หลากหลายเพราะไม่ใช่ว่า มันถูกเมื่อหลายๆอย่างนี่มันถูก มันไม่บางอย่างนะไม่จำเป็นต้องถูกอย่างเดียว ถูกหลายๆอย่างก็ได้เช่นวิธีแสดงธรรมเนี่ยนะ แต่ถ้าหากว่า สภาวะธรรมที่เป็นกุศลกับอกุศลอันนี้มันจะมาคละเคล้ากันไม่ได้เนี่ยนะแต่วิธีโดยการแสดงเนี่ยนะไม่ใช่ปัญหาเลยเนี่ยนะมันก็บางทีเนี่ยผู้ที่ศึกษาพระธรรมบางทีก็มานั่งทะเลาะกันเกี่ยวกับเรื่องตัวเลข2ตัวเลข3นี่แหละมานั่งทะเลาะกันตรงนี้จนสร้างปัญหาไม่ใช่น้อยจนในที่สุดก็ขาดเมตตาต่อกันสมมุติถ้าหากว่านายช่างไม้ปัญจังคะ หรือปัญจกังคะเนี่ยนะเป็นปุถุชนอะไรจะเกิดขึ้น หรือพระอุทายีถ้าท่านเป็นปุถุชนมันก็กลายเป็นคู่เวร เพราะอะไรเพราะว่าวันหลังนะสองคนนี้จะไม่พูดถึงกันด้วยเมตตา จะใช้วาจาทิ่มกันและกัน เพราะฉะนั้นเวลาไปพูดกับคนที่สามพูดถึงสมมติว่ายกถ้าพระอุทายีพูดถึงอุบาสกไปพูดกับคนอื่นก็จะตำหนิอุบาสกเนี่ย ตำหนิอุบาสกชื่อว่าช่างไม้ปัญจังคะเนี่ยนะหรือถ้านายช่างไม้ปัญจกังคะ พูดกับคนอื่นถึงพระอุทายีก็จะตำหนิพระอุทายีว่าเนี่ยไม่ยอมรับแบบนี้ ก็ตำหนิพันทุกคนเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นมาก็กลายเป็นศึกกันเป็นสงครามปากสงครามหอกคือปากเนี่ยนะทิ่มกันไปทิ่มกันมาศาสนาจม เนี่ยนะ ศาสนานี้ไม่ใช่ศาสนาของนายช่างไม้ปัญจังกะ ไม่ใช่ศาสนาของพระอุทายีแต่เป็นศาสนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่แสดงโดยปริยายต่างๆเมื่อเป็นของพระพุทธเจ้าพระองค์แสดงปริยายต่างๆก็ยอมรับตามพระพุทธเจ้าไม่ใช่ศาสนาของตัวเมื่อไม่ใช่ศาสนาของตัวก็ควรจะกล่าวตามธรรมสิ นะเมื่อกล่าวตามธรรม ผู้ที่ศึกษาและปฏิบัติตามก็จะเจริญอย่างเดียว ยอมรับความหลากหลายยอมรับความแตกต่างแต่ถ้าหากว่า ไม่ยอมรับล่ะ นะอีกฝ่ายหนึ่งมีอคติต่ออีกฝ่ายหนึ่งด้วยโทสาคติ เกลียดอีกฝ่ายหนึ่งชิงชังอีกฝ่ายหนึ่งพูดถึงอีกฝ่ายหนึ่งด้วยการให้ร้ายด้วยการว่าร้ายเมื่อทั้งให้ร้ายและว่าร้ายอะไรจะเกิดขึ้น นะสงครามน้ำลายทั้งหลายก็โหท่วมทะลักหมดเลยเนี่ยนะสงครามน้ำลายเนี่ยนะแก้ไขยากกว่าสงครามลูกปืนเหมือนกันเถอะสงครามที่ยิงด้วยระเบิดลูกระเบิดลูกปืนจริงๆแก้ไขไม่ยากเท่ากับสงครามน้ำลายเพราะมันกินใจบาดใจเข้าไปลึกเนี่ยนะลึกเรียกว่ารอยร้าวรานที่อยู่ภายในใจที่ลึกมากเลยเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังในการใช้คำมันผู้ที่ศึกษาพระธรรมเนี่ยต้องระวังว่าที่เราพูดเนี่ยนะโดยเฉพาะคนที่เรียนพระสูตรเยอะๆเนี่ยต้องยอมรับว่าพระสูตรนี้พระพุทธเจ้าแสดงแบบนี้อีกสูตรหนึ่งแสดงอีกแนวหนึ่งอีกสูตรหนึ่งแสดงแนวหนึ่งแต่ทั้งมวลนั้นล้วนแต่เป็น อริยสัจ